เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องครูแดนนี่ออนไลน์เอ็กซ์เพรสนะคะ ฝากกดแชร์นะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทุกคนลบเพจนะคะ คลิปที่แล้ว สอนสร้างเพจ แต่คลิปนี้จะสอนลบเพจ เพราะอะไรอ่าหลายคนนะก็เอ๊ะทำไมเพจเราจะต้องลบ สาเหตุที่เราจะต้องลบเพจเพราะบางเพจเราไม่ได้ใช้งานแล้ว มันจะเยอะมากนะคะ หลายคนเชื่อว่ามีเพจไม่ต่ำกว่า เพจก็คือร้านค้าของเรา ร้านค้าเราอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่ามันไม่ก่อให้ประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ย เราก็ลบมันเถอะ มันจะได้ง่ายในการที่เราจะทำงานนะคะ วิธีการลบง่ายๆวันนี้ก็เข้ามาเลยนะคะ เราจะไม่เว่นเวอร์นะ เข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Facebook นะคะ เราก็เข้ามาที่สามขีดบนขวา เดี๋ยวครูขอย่อย่อตัวเองไปหน่อยอ่าสาม สามขีดบนขวาเข้ามาแล้วเราก็จะเจอรูปธงสีเหลือง มันจะจะอยู่ถัดลงมาจากรูปโปรไฟล์ของเรา โปรไฟล์ โปรไฟล์ พูดเสียงรอไม่ชัดเลย อ่านะคะ เดี๋ยวพูดช้าๆ โอเคไหม ช้าๆ โอเค ทีเนี้ยสิบแปดเพจ เป็นคนที่พูดเร็วมากนะคะ มี โอเค ไม่ เรา เราเข้าประเด็นเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว ก็ในเรื่องของ สิบแปด เอ่อ สิบแปด ร้าน สิบแปด ร้านค้า เราก็กดเข้ามาเลยนะคะ เราอยากจะลบร้านไหน โอเคไหม วันนี้ครูก็จะมาลบร้านนี้เลยนะ ร้านนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็พอเรากดเข้ามาเนี่ย มันก็ให้เรามองหาคำว่าเพิ่มเติมนะ มันจะมีภาพรวมคำสั่งซื้อ การแจ้งเตือนแหล่งข้อมูลแล้วให้เพื่อนๆกดเข้ามา อ่า เดี๋ยว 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 มองไม่เจอ กดเข้ามาตรงนี้เลย อ่า เพิ่มเติม เห็นกันไหมคะ เห็นกันไหม เออ เห็นนะ โอเค ก็กดเข้ามาพร้อมกันได้เลยอ่ะ กดเข้ามาเพิ่มเติมเสร็จ แล้วเราจะไปให้เราให้เพื่อนๆเลือกนะ หาฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่า โอเคนะ คุณอันนี้ก็จะเลื่อนหา เจอแล้ว เจอแล้ว อ่า เดี๋ยวคนบอกว่าฟันเฟืองคือยังไง เดี๋ยวขอ ให้เพื่อนดูหน่อย อ่ะ รูปฟันเฟืองก็คือแบบนี้ ตัวนี้ให้หาคำนี้ โอเคไหม อ่า โอเคแล้วนะ เราก็กดเข้าไปเลย เพื่อนๆกดเข้าไปเลยค่ะนะ ทีเนี้ย อืม แล้วก็กดคำว่าทั่วไป อ่า เมื่อกี้เรากดคำว่าตั้งค่า แล้วก็กดคำว่าทั่วไป ตัวนี้ โอเคไหม โอเคไหม โอเค กดเข้าไปเลยปึ้ง รอสักครู่ เห็นไหม มันก็จะมีรายการต่างๆ ขึ้นมาให้เรา เห็นไหม อ่ามีปักหมุดรายการโปรดเปิด Messenger อนุญาตอะไรพวกนี้อ่าเราไม่ต้องเราเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคไหมมาเจอคำว่าลบเพจ กดเข้าไปเลยปึ้งอ่า มาแล้วนะคะ ก็เจอคำว่ายกเลิกหรือลบเพจเพื่อนๆก็กดเข้าไปคำว่าลบเพจ เดี๋ยวนะ กดไปเลยแน่ใจหรือยังอ่า ทีเนี้ยเวลาที่เราลบเพจเนี่ยข้อดีของ Facebook หรือว่าเพจเนี่ยเขาก็จะให้โอกาสเรานะภายใน สิบสี่ วันนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราเสียดายอ่ะไม่อยากลบเพจเนี้ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขเอาเพจกลับมาใช้งานได้เดิมนะแต่ครูจะลบเพจนี้อย่างถาวรนะคะจะไม่มีเพจนี้แล้วใน Facebook เพราะว่า Facebook ของเรามันไม่ใช้งานไม่ได้แล้วก็เหมือนกับต้นไม้ที่ตายแล้วไม่สามารถที่จะโปรโมทหรือยิงแอดโฆษณาได้เลยนะคะโอเคนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อีกรอบหนึ่งนะคะกดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ครูในการที่จะทำคลิปต่อไปโอเคนะคะวันนี้ก็น่าจะ พอประมาณแค่นี้นะคะเจอกันในคลิปต่อไปโอเคบ๊ายบายไปแล้ว